สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตเรียบง่ายค่ะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งการทำบ่อเนาะ จะทำบ่อเลี้ยงกุ้งค่ะพี่น้อง
นี่เปลี่ยนนโยบายแล้ว
คือตรงนี้บริเวณตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ย เราจะเฮ็ดเป็นคอกตั๊กแตนค่ะ แล้วทีนี้ตั๊กแตนน่ะ คือเพิ่น เอาเป็นว่าเพิ่นกัดคอกออกมาหมดเนาะค่ะ ช่วงนี้เราก็เลยพักการเลี้ยงตั๊กแตนไปพักหนึ่งก่อนเนาะ กำลังคิดอยู่ว่าเราจะเลี้ยงต่อบ่ แต่ว่าตั๊กแตนโมเขียวใหญ่น่ะ ไข่เพิ่นยังบ่ทันได้ฟักค่ะ เราก็เลยย้ายคอกออกมาอีกหม่องหนึ่ง ทีนี้ที่ตรงนี้ว่าง ก็เลยคิดหาวิธีว่าจะเฮ็ดอิหยังน้อ จะเฮ็ดหยังเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะ เพราะว่าตั๊กแตนตอนนี้เราก็พักไปก่อนเนาะค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ บ่าวนุเพิ่นไปพ้อว่า เอ้ย เลี้ยงกุ้งว่าซั่น อยากลองเลี้ยงกุ้งเบิ่ง ทีนี้เราก็จะมาเฮ็ดบ่อเลี้ยงกุ้งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดไปนำกันเด้อจ้าบัด ขุดหลุมค่ะ จะเอาเสามาลงแม่นบ่บ่าวนุ ขุดหลุมแล้วก็เพิ่นจะเอาเสามาลงเนาะค่ะพี่น้อง พอขุดหลุมแล้วก็เอาเสามาใส่ค่ะ เสาไม้นี่ก็ไปหาแบกมาเด้อค่ะพี่น้อง ไปเอามาจากนาพี่น้องกันล่ะค่ะ ที่เพิ่นให้มาเนาะ เคยลงคลิปไปอยู่รอบหนึ่งค่ะ เสาไม้ตัวนี้เนาะ
นี่จ้ะ นี่นะ เอาไปเอา
พอถมเสาแล้วก็วัดเบิ่งค่ะ มักวัดขนาดเนาะค่ะ ให้เท่ากับผ้ายางที่เราสั่งมาเนาะค่ะ ทีนี้ลาก
อ่ะ ผมเอาส้นเลย
เอาส้นนี้บ่ ถึงนี่เหรอ โอเค อ่ะ
ก็จะเป็นประมาณว่าอยู่ทางนี้
ดินนี่ก็แข็งเด้อค่ะพี่น้อง จะมีหินนำเด้อค่ะ หินแดงเนาะ จะเป็นดินที่แบบมีหินแดงตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
นี่นะทุบมันอันไว้ ลักของตัวเองหกลักผู้ใด ของตัวเองลักกลางพร้อม
เฮ็ดหกหลักเลยแม่นบ่
เพราะว่าไอ้เวลาเขาเสือน้ำผมมันสิดันไม้เขาหักออก
อ๋อ
เราต้องเอา
บ่าวโนเพิ่นว่าต้องเฮ็ดหกหลักค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามใส่น้ำอ่ะ เดี๋ยวน้ำจะแรงดันน้ำเนาะค่ะ จะดันหลักเนาะ ก็เลยต้องใส่ไว้หลายๆ
การใครเข้าฝันแล้วมันไม่ต้องห่วงเลย มันแทบจะ ไม่ว่าจะใครเข้าฝันได้
ดินอยู่สวนเรานี่ยังอุ้มน้ำอยู่หลังจากที่ฝนหยุดตกเนาะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าตอนที่ฝนตกลงมาหนักๆนะคะ น้ำท่วมสวนเราเดะ น้ำอยู่หม้องนี้บริเวณตรงนี้ก็คือ เพิ่นเอิ้นว่าหยัง หงเนาะ หงเต็มเลยแหม ดินก็ยังซุ่มๆอยู่ค่ะนะ
เพราะว่ามัน 50% มันอยู่ประมาณนี้เลย
ความสูงเนาะ
เดี๋ยวจะมันพอดีไว้มัด
โอเค
มัน
กระถมบาน
เอาไว้มัดอะไรนะไว้มัดเชือกลุงเข้ามา ไม่ดูได้นี่ครับ <laughs> ฝั่งล่างนี่ว่าธรรมดาได้นี่ <laughs> ไม่อย่างกับมาใส่เบิด
อีกหลุมหนึ่งเนาะบัด
เหลือ มากนี่ก็พูดแหละอัน ยามแล้อันยามฝนบ่ได้จึงดึงออกได้รุ่นนี้ <laughs> หัวนายบอกหิวก็หิวมันว่ะ ถ้าผมเฮ็ดรักมันจะต้องเสียแล้วจะทำไง ออกโป้งโป้งโป้ง
หาไม้มาวางเป็นโครงค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็
วางไปจนว่ารอบพุ่นละค่ะ
วางโครงเป็นรอบนะ วางโครงรอบ ตัดเสา
ค่ะ บ่าวนุเพิ่นก็ตีไม้ไผ่ค่ะพี่น้อง ตีล้อมรอบค่ะ ตีล้อมรอบแบบนี้เนาะ แล้วเพิ่นก็เอาไม้อัดเก่าน่ะไหมค่ะพี่น้องที่บ่ได้ใช้งานแล้วเนาะ เอามารองไว้ข้างล่าง ตอนนี้ก็กำลังปูค่ะ ปูผ้าใบเนาะค่ะ ขนาดนี้2 คูณ 4 เมตรค่ะพี่น้อง เนี่ย
ไปแล้วสอง
ค่ะ จะลองเมืองบ่อหนึ่งซะก่อนเนาะ
เดี๋ยวมัดอันนี้มัดล้อมึงก่อนนะมันบ่ถึงกัน รู้สึกมันจะบ่ถึงนะ รู้สึกว่าแต่ละเม็ดที่บ่ค่อยดี นี่ คิดว่านี่สิยาว แบบนี้เนาะ จะมาแบบนี้ โอ้ผมต้องเข่ง
อันนี้บาดนี้บ่าวนุเพิ่นก็จะมัดเสือกทุกหูค่ะที่เป็นหูน่ะเนาะเนี่ยเป็นหูนำผ้าใบนะคะพี่น้องเนี่ยมัดให้เบิดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะบัดให้บ่าวนุเพิ่นมัดเสือกก่อนเนาะค่ะ พอบ่าวนุเพิ่นมัดแล้วยามมื้อเช้ามาเนี่ยเพิ่นก็เอาน้ำใส่เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอากุ้งมาลงแหละเนาะ ต้องเอาน้ำใส่ไปก่อนเนาะนี่ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อบ่อกุ้งของเรานะคะ เปิดซัมเมอร์เอาค่ะพี่น้อง ต่อสายยางมาเป็นบาดาลเนาะ พวกเราใส่ซัมเมอร์แล้วก็เอามาลงค่ะ เอาน้ำมาลงนี่ก็ โดนอยู่เด้อค่ะ ค่ะสิเอาน้ำลงได้เนาะนี่ บ่อกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอากุ้งมาลงแล้วก็ไปหาอันแนวมาใส่เพิ่นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ